ผลการออกเลขวันหวยเล่าหวยเล่าสามัคคีประจ,จังวันที่28สิงหาคม2568ล่างวันเลข2องตารางเลขที่ออก40 40ล่างวันเลข2ตัวบนเลขที่ออก03 03ล่างวันเลข3ตัวบนเลขที่ออก0 0 3 0 0 3ล่างวันเลขหาตัวเลขที่ออก 7จ็ดสี่ศูนนี่ก็เป็นผลออกวันหวยเลาาหวยเล่าสามัคคีรัจังงวันที่ยีสิงหาคมสองพขอให้โชคดีมใชัยถูกหวยเลอรสามัคคีได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้าฝากไว้ได้ด้จ้ะสับตะไคร้ก็ติดตามและเป็นกำลังใจขอขอบคุณทุกทันทีเข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ใพนพลการออกหวน่ลาวห์เล่า,ลาสามาัคคีไม่ในวันพรุงนี้สำหรับมือนีขอบคุณและสวัสดีจ้า